สวัสดีค่ะ
พ่อต้องอืดคือเขาเจ้าเด้ สวัสดีค่ะ มามามันสิอืดน่ะ
สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะคะ
ถ้าฝนตกเด้ทำเลย
ถึงงานแล้วนะคะดูนี่
อยากถือเอา
นี่นะคะเวทีก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รถพ่ออีหลายแฮงอยู่มันบ่ลมหรอก ป้าพายไปเอาสารเนี่ย วันนี้จะมีแม่วาดกับแม่นวลมาหานะคะ เราจะปูสาดไปให้แม่แม่ รถนี่มันแห้งไงพ่อเคยบอกพี่ป้าสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
นี่เอานี่ออกเลยนี่ ออกเลยนี่
พี่ท็อปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ จะลืมแล้วเนี่ยถ้าพี่ไม่บอกพี่ต่อหนูอยากได้ศาสตร์อ่ะ
คนดีคนเอาเก็บศาสตร์คนนับจากนี้
พี่ต่อยาวหนูอยากได้ศาสตร์สองผืนนั้นอ่ะ แม่จะมาวันนี้แม่จะมาหาแม่จะมากินข้าวที่นี่ นี่นะคะพี่ต่อคนสวยสนับสนุนพี่ต่อได้นะคะ ยังก็
ยูโรดคุณค่ะ
เลือดใส่ครับไปเอาเนี่ย
บาท
รถบ้านคุณบ่ รถบ้านผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
อยู่ทางถึงอันน้องเจ้านอนบ่
อยู่ใต้แป้น
ไปเปลี่ยนไหนเนาะ ให้หนูไปเอาเองได้ไหม
ไปเอาโหลด
ใต้แป้นใดบอกพี่กัดก่อน
ใต้แป้นของอีตอนอน
ยกแป้นออก
เออหือศาสตร์ขึ้นมาก็จะเห็นแป้น
โอเค ไปอ่ะปาเข้าไปยังงาน
ไปงานไปยิงปืน
เออ แม่สวัสดีค่ะ
นอนออกค่อยว่ากันมาเนี่ย
ช้ำๆเลยแม่สวัสดีค่ะ
พ่อนานถึงนานยังสวัสดีครับพ่อนาน
เชื่อกี้นี่นะลูก
บ่ ป้ามา
มาอยู่นั่นล่ะ ยางมันต้องลงว่าเล่นลมกับว่าเก็บ
อุ้ยดู ไปกดสิวมามีแต่หอย อันนี้ อะไร
นายอยากนิ่ง
อีหล่ายิงก่อนเลยไอ้สิไปเอาศาสตร์มาปูให้แม่ อยู่รถบัส ลูกขอวันทา
เอิ้นพี่โมเนี่ย
เอิ้นพ่ออะไร สวัสดีครับพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว ลาดิ
อ๋อรู้แล้ว
พี่อาร์มมานี่
อะไร
ได้ไปเฮ็ดตอนนี้เอาสองลาสิเฮ็ดน้ำมัก เรามักละแล้วก็เฮ็ด
โอ้ยไอ้ไปเอาศาสตร์ก่อนได้บ่ ถ่ายอยู่นี่ล่ะ ป๊อปคอร์น รถบัสอยู่ไหนอะ หน้างานใช่ไหม กี่คัน จะไปเอาศาสตร์ไหม
อบายมุขทุกทาง
เดี๋ยวจะปวดขาบอกเลย
หรอ เดินหลายรอบแล้วหรอ
นี่คือหนทางหมดทุกข์หมดภัยลูกเอาหัวใจมอบให้หลวงปู่ช่วยค้ำช่วยชูปกปักรักษาลูกขอมาอยู่ช่วยงานวัดวาสาธุปู่ตานำพาเจริญ
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของทานะ
ไหลวันวัน โอ้ยวันวันคนเดินมาปูทางลงเรือไปคำไปคำกดเล่าคุณที่นอนของ ซื้อปูกอง ปูกองหนังคันทั้งสายบุญเพื่อบูชาคุณ ให้ซอยหนุนลูกหลานเด้อ ลูกนั้นได้เพราะบารมีหลวงปู่ ทั้งความเป็นอยู่และชีวิตการงาน วันนี้ลูกมา
มาเดินไปเอา
ร่วมทำโรงทาน ให้ลูกให้หลาน ให้พี่น้องได้กิน เป็นหนี้เป็นสิน ลูกนั้นใช้หมด ไม่มีรังโทษ และมาทูตา หมดทุกข์หมดโศก โรคร้ายโรคา ข้าขอวันทาหลวงปู่ใจดี สุขเถิด
ถึงงานแล้วนะคะ
มีวันลืมปู่ที่ได้รับรู้
ป๊าด จากเวทีมารถบัสบักไกล แทบช็อก บักไกลหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ โอ้ย ไกลกะไกล ลูกขอวันทา นี่นะคะ เรามาเอาสาด ป๊าด รถบัสโคตรฮ้อนอะ อยู่นี่ก่อนนะพี่น้อง วันนี้เอาขึ้นจั่งใดที่นะ นี่ไง นี่ไง เย้ ได้แล้ว ไปปูกัน ภารกิจตามหาสาด วันนี้จะมีแม่วาด กับแม่วาด กับแม่ลำดวนบ่ จะมาหาอาร์มนะครับ คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปปูสาดก่อน บ๊ายบาย